ตอนนี้รอคนข้ามถนน อยู่ที่ร้าน Shibuya ใน Shibuya ในร้าน Starbuck
ก็ให้หมามันมองไป
<laughs> เอ๊ะ อ่าข้ามถนนกันแล้ว
หมามอง
ข้ามกันแล้ว คนประมาณล้านเจ็ด
อู้
<laughs> ไม่ต้องเห่า คนประมาณล้านเจ็ดนะฮะ ด้านนี้ก็ข้ามฮะ <laughs> ด้านล่างก็เป็นร้านขาย ดี วี ดี ซี ดี ของ ส่วนใหญ่เป็นเพลงญี่ปุ่น ของซึทายานะ อ่า ตอนนี้รถวิ่งแล้ว บ๊ายบาย